ไม่เอา โอ้โหอะไรเนี่ย สี เก่งจังอ่ะ รถก่อนกำลังวิ่งไป
ยากก็ พาม
หืม
ส่งรูปให้มะนาวดูยังอ่ะ
ส่งแล้วครับ
พี่พึก กับเพื่อนผมนี่ยังไงอ่ะ
ก็อย่างที่เห็นนะ จีบอยู่ แล้วก็ใกล้ติดแล้วด้วย
โอ้โห โคตรเจ๋งอ่ะ ยอมรับกันแบบแมนๆ
ทำไมต้องไม่ยอมรับอะ ชอบก็บอกว่าชอบ เก็บไว้คนเดียว ใครจะไปรู้ อีกอย่าง จะได้ไม่มีใครมายุ่งกับมะนาวด้วย
โอ้ พาม
หืม
ทำอะไร
เปล่า ทีมอะ ไม่อยากมีแบบนี้บ้างเหรอ
เอาอะไรอ่ะ
ทิ้ง
พาม
ฟ้องพี่วินนะ
ฟ้องดิฟ้องเลยฟ้องเลย
ทีม
ฟ้องเลย
ไปเลย
มึงลองจับปลาทีดิ ปลาอยู่นี่ ตัวจะปลาทีดิ
เดี๋ยวนี้มึงยิ้มเก่งขึ้นนะ
อะไรของมึง
มึงดูมีความสุขง่ายขึ้น มึงหาความสุขให้ตัวเองได้แล้ววะ
อืม คิดว่าได้แล้วว่ะ
แล้วมึงจะบอกเมื่อไหร่
น่าจะคืนนี้แหละ
รอบตัววุ่นวายจนไม่มีใครได้ยินฉัน ฉันนั้นนิ่งอยู่ในกองของน้ำตา
โชคดีนะเว้ย แล้วกูก็ยินดีกับมึงด้วย
ใครคนไหนที่จะดึงฉัน
ขอบใจว่ะมึง
ไป
พูดเล่นอะไรกัน
โอ๊ย